สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ วันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งการเพาะชำนั่นบักหุ่งพี่น้อง หรือว่ามะละกอครับผม ตามแบบฉบับของมหาเนาะครับเนาะ <laughs> เฮ็ดไว้ปลูกไว้ถ้าอยู่สิกินพี่น้อง เฮ็ดไว้ปลูกเองในครัวเรือนนี่แหละ แต่ว่ามื้อนี้สิมาเพาะกล้ามะละกอพี่น้อง หรือว่าบักหุ่งนั่นเอง เพราะว่าในมันผมแช่ไว้แล้วก็หมักไว้แล้วได้ 5 มื้อแล้ว แต่บ่ฮู้ บ่ทันได้เปิดเบิ่งว่ามันสิแตกหน่อแตกรากหรือยัง เดี๋ยวจะมาเบิ่งพร้อมกันพี่น้อง นี่ก็คือถุงดิน ถุงดินที่ผมเตรียมดินไว้จะเอาเมล็ดไอ้มะละกอลงครับผม แต่ว่าซุมนี้นี่เกิดแล้วนี่พี่น้อง แต่ว่ามันคนละพันธุ์คนละยี่ห้อวันซะ <laughs> อันนี้พวกนี้มันเป็นพันธุ์ไอ้มะละกอคั่ง คั่งนะครับ พันธุ์คั่ง ซื้อมา สั่งมากะนี่ ได้จักมื้อเราก็จำบ่ได้ดอกพี่น้อง แต่ว่าเขียนไว้อยู่ นี่พวงเกิดหลายแล้ว เกิดมาได้หลายเติบแล้ว อันนี้เฮ็ดหยังให้อยู่ ท่านหยอดปุ๋ยหยอดหยังอยู่เด้อ แต่ว่าบัดทีนี้สิมากล้าไอ้อีกพันธุ์หนึ่ง อันนี้เป็นพันธุ์แขกนวลพี่น้อง แขกนวลดำเนินนี่แหละ เบิ่งในซองมัน ก็มีกล้าไว้หลายอย่างอยู่พี่น้อง มีบักแตง แล้วก็มีบักถั่ว แล้วก็มีบักอือฝรั่ง เขาเจ้าเอิ้นว่า ตามเอิ้นแบบบ้านๆเลย แต่บ่ฮู้จักดอกพี่น้อง มันมีมาเขียนมาในซองคล้ายๆบักอือ แม่นแต่ว่าหน่วยน้อยๆ เท่ากำปั้นนี่แหละ พอไว้ถ้าปลูกพี่น้อง เฮ็ดเองในครัวเรือน เฮ็ดของไว้กินแหน่ เหลือก็เล็กๆน้อยๆขายแหน่ไปซะนะพี่น้องเอ้อ <laughs> มาหา บัดนี้ก็มาเบิ่งไอ้ในบักหุ่งที่กล้าไว้พี่น้อง ผมกล้า ผมแช่น้ำไว้แล้ว ผมก็ไปหมักใส่ผ้า ผมเฮ็ดเบิ่งอยู่ในคลิปแหละพี่น้อง เบิ่งในคลิปแล้วก็มาเฮ็ดตามเพิ่น อันนี้ผมใส่สิ 5 มื้อแล้วบ่ได้เปิดเบิ่งอยู่พี่น้อง จักมันงอกบ่คันมันงอก ใส่กระติกน้ำไว้จังซี่ล่ะ อัดไว้เลย บ่ได้ไปเปิดจักเทื่อ สะพัดใส่ไว้ เราใส่แว่นตาก่อน คันบ่ใส่แว่นตาบ่เห็นเลยพี่น้อง เห็นพอลางๆนี่ล่ะ นุ่มไปหนาบ่จัก เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามันสิออกบ่ ไก่ปานนี้เห็นบ่เนาะ เดี๋ยว สิปรุงให้บ่เนาะเนาะพี่น้องเอ้ย อันนี้ปรุงไป บ่ปรุงก็สิเอาลงเลย ให้มันไปงอกเอาอยู่ในถุงพุ้นล่ะ เอาอยู่ไสล่ะ โอ้ กำลังออกน้อยๆพี่น้อง ซ้ำนี่ละเอาลง กำลังแตกออกน้อยๆ นี่จักมื้อ 4-5 มื้อนี่แล้วมันจำบ่ได้ ประมาณนี้แหละ บ่หลายพี่น้อง เฮ็ดไว้จะปลูกไว้จะอยู่จะกินนี่นี่ เพราะว่าบ่มีประสบการณ์ในการปลูกนะพี่น้องนะ เฮ็ดไปนำก็เบิ่งไปในคลิปไปนำแหละ ส่ำนี้ล่ะผมเอาลงอันถุงรอบแรกซุมนี่พี่น้อง มันก็งอกส่ำนี้ล่ะ ลงมันก็เกิดอยู่เด้ล่ะ อันนี้ก็สิเอาลงซุมนี้ หลุมละสามใน สามใน คือเขาว่านั่นแหละ ไปถ้าแยกเพศว่าซั่นว่า ลองเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดไว้จะปลูกเจ้าของ กินเจ้าของ เหลือก็ขายแหน่ล่ะวะ คือถามว่าขายเถอะพี่น้อง เฮ็ดบ่ <laughs> เห็นไม่ได้ เห็นเป็นหน่วยก่อนนะ ก่อนอื่นก็เจาะฮูในหลุมเลยพี่น้อง เจาะฮูในหลุมในอย่างสามฮู ไว้จะหยอดเมล็ด บ่ลงเอาเลิกเลยพี่น้อง ลงประมาณนี้แหละ เส้นสองเส้นนี่แหละ เพราะว่าผมหดน้ำให้ถุงมันเปียกแล้วนะ เวลาคันเฮาบ่หดน้ำ คันมันแห้งๆ นี่เฮาหยอดในลงไป เวลาเฮาหดน้ำ ในมันพุ่งขึ้นบาดนี้พี่น้อง หางเทื่อก็บ่เห็น แห้งกับคออยู่ บ่เกิดก็มี ต้องเจาะฮู สักฮูลงไป ประมาณ 2 เซน 3 เซนก็ว่ากันไป มันบ่ต้องเลิกพี่น้อง นานเกิด นี่มันบ่หลาย ในนี่ก็ประมาณจักฮอด 10 ถุงบ่ ประมาณนี้ล่ะ เฮ็ดเป็นซะ แล้วก็เอาในมาลง หนึ่ง สอง สาม หยอด คุมละใน เอาลงสอง ก็เกิดอยู่ได้ส่ำนี้ก็ได้พี่น้อง แล้วเราก็ยัดลงไปจักหน่อย คันบ่ลงก็ดินกลบไว้ กลบไว้เลยพี่น้อง เนี่ย ประมาณนี้ละ ได้การเลยนี่ อันนี้เราก็จั่งมาเอาน้ำหดเนาะจักหน่อย บ่หดหลายพี่น้อง มันพอเปียก เพราะว่าอยู่ในนี้มันเปียกแล้ว ผมหดน้ำ ก็เฮ็ดประมาณนี้แหละพี่น้อง ขอใส่ถุงไว้ เกิดอยู่เด้ล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งซี้ก็ดี เบิ่งเอาในคลิปนั่นล่ะ เพิ่นเบิ่งในคลิปในยูทูบล่ะ ผมก็เลยมาเฮ็ดเนาะ คือเขาเจ้าบอกล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าใส่หลุมละสอง ละสามอย่างหน่อยว่าซั่น พอดีมันเหลืออยู่ 4 เมตร เอาสองถุงเลยถุง ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เรียบร้อย แล้วก็น้ำมาหยอดบาดทีนี้ บ่ได้หยอดหลายเด้พี่น้อง หยอดพอมันเปียกจักหน่อย เพราะว่าผมหดน้ำให้ดินมันซุ่มอยู่แล้วนะ ให้ดินมันสูง ซุ่มอยู่ บ่เซาอยู่ ก็เบิ่งเอาเรื่อยๆ กะว่ามันแห้งก็มาหยอดล่ะพี่น้อง จนกว่ามันสิป่งคือกันล่ะกับซุมนั้นผมเฮ็ดก็ดี กะว่ามันสิแห้งผมก็เอาน้ำมาหยอด มื้อใดแดดๆ คักๆ ก็ดี ก็เสร็จเรียบร้อย ค่อยมาดูแลมาเบิ่งเอาบัด แต่ว่ามันแห้งก็มาหยอดนะพี่น้อง เฮ็ดไปในคลิปนะ ความรู้เจ้าของบ่มีดอกพี่น้อง เบิ่งเอาแล้วก็เฮ็ดไปนำเพิ่น แม่นบ่แม่นก็ขอคำแนะนำผู้เพิ่นฮู้แล้ว เอาไปกดไปเบิ่งโลดแหละพี่น้องเอ้ย ครับผม นี่ก็คือวิธีเพาะกล้าเบี้ยบักฮุ่งหรือว่ามะละกอนั่นเองนะครับเนาะ ครับผม มหาน้อยเสียมเหียนครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับที่รับชมนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ